สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ อยู่สวนพริกเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ แต่วันนี้ก็มีสาระดีๆ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับอยู่คลิปก่อนนั้นนะครับพ่อแม่พี่น้องครับที่ผมได้ทำคลิปว่าพริกผมปลูกได้เจ็ดวัน ตั้งต้นแล้วนะครับ ก็ด้วยการเพาะเมล็ดในถาดเพาะเมล็ดจีนะครับถาดของผมนี่มีหนึ่งร้อยห้าหลุมนะครับ แต่มาดูแปลงนี้ครับผมปลูกเมื่อวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้วันที่สี่ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผ่านไปสามวันครับ ติดแล้วครับสามวันติดนะครับ วันนี้ผมก็จะ มาอธิบายให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันนะครับว่า สาเหตุที่ผมมาเพาะเมล็ดพันธุ์กาพันธุ์ผัก กาพันธุ์พืชผักนะครับ ใน ถาดเพาะเมล็ดจีนะครับมีเหตุผลอะไรอย่างทำไมถึงบ่เพาะ เมล็ดในแปลงดินนะครับ นี่ครับพ่อแม่พี่น้องสังเกตดูดูดูดีครับพริกของผมผ่านไปสามวันครับ วันนี้ก็บ่ายโมงเต็มๆนะครับพริกบ่มีการเหี่ยวบ่มีการเฉาเลยครับตั้งแต่วันเริ่มแรกปลูกมานะครับนี่ครับเริ่มติดแล้วครับ ปกตินี่ ถ้า ได้กาผันจากแปลงดินมานะครับพ่อแม่พี่น้องครับ มาปลูกในแปลงจริงจีนะครับ กล้าผันจะมีการ มีการปรับตัวเห็นหกเจ็ดวันนะครับประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับกว่าจะติดนะครับ จะเหี่ยวจะเฉาจะเหลืองอยู่หั่นนะครับ กว่าจะติดได้นะครับ ก็ผมก็หันมาเพาะในถาดเพาะเมล็ดจีนะครับ ถาดเพาะเมล็ดจีนะครับหากมันจะวิ่งดีครับเดี๋ยวผมดึงให้พอนะครับ นี่ครับ หากจะวิ่งรอบอีเลยนะครับนี่นี่ก็เป็นรุ่นเดียวกันนะครับที่ปลูกในแปลงนี่ครับ รุ่นเดียวกันนี่นะครับว่ารุ่นนี้ผมยังปลูกบ่เสร็จนะครับผมจะทำแปลงปลูกไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับหากจะวิ่งนี้นะครับเวลาปลูกนะครับผมก็จะเอาไม้ลำแหลครับตั้งเป็นหลุมแล้วครับแล้วก็เอานี่ย่อนลงไปแล้วครับย่อนลงไปในหลุมแล้วก็เอาดินกบเนี่ยครับง่ายๆครับตัวนี้นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่า แปลงพริกของผมครับอยู่ในแปลงนาข้าวนะครับผมทำแปลงแล้วก็เอาเฟียงมาคุ้มครับเฟียงมาคุ้มเสร็จแล้วก็เอาน้ำเข้าท่วมแปลงเลยครับน้ำเข้าท่วมแปลงแล้วก็ระบายออก ระบายออกเสร็จหลังจากนั้นก็รอประมาณหกเจ็ดวันนะครับ เราก็มาสำรวจดินนี่นะครับเมื่อสมควรปลูกครับผมก็ปลูกที่นะครับ ปลูกเสร็จไปแล้วนะครับนี่เป็นพริกแดโดเนอร์ครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่อเหี่ยวบ่อเฉาครับเป็นทุกต้นเลยครับพ่อแม่พี่น้องครับ บ่มีการตายนะครับผมก็เลยหันมาเพาะ กาผันผักกาพันธุ์พืชของผมนะครับบ่ว่าเป็นพริกเป็นเขือมา มาเขือส้มมาเขือขม่ามาเขือเจ้าพญานะครับ กากระลำนะครับผมก็เพาะใน ถาดหลุมจีนะครับทำทำให้ติดง่ายครับพ่อแม่พี่น้องครับเวลาเขาย้าย จากถาดหลุมมาลง มาลงแปลงนะครับมาลงแปลงจริงๆนะครับทำให้ต้นติดง่ายแล้วก็ต้นบ่เหี่ยวเฉาต้นก็บ่ตายด้วยครับบ่ตายสักต้นนะครับแต่ถ้าเป็นแปลงดินนะครับเพิ่นจะปรับสภาพนะครับ ปรับสภาพเสร็จ บางต้นปั๊บสภาพรันตายครับ โดนแดดเผาได้แต่ก็ตายครับ นี่ขนาดโดนแดดมาสามวันนะครับปลูกได้สามวันครับ ยังมี ความ บ่เหี่ยวบ่เฉาครับบ่เหี่ยวบ่เฉาครับนี่ครับยังสดชื่นอยู่นะครับ เวลานี่บ่ายโมงกว่าๆครับแดดฮ้อนๆเต็มๆจี้เลยนะครับถ้าเป็นที่ย้ายมาจากแปลงดินนะครับเหี่ยวครับเหี่ยวเฉาเหลืองใบหล่นนะครับ ใบหล่นลงเลยนะครับกว่าจะติดมานี่ใช้เวลาก็ประมาณ หกเจ็ดวันไปยังต่ำนะครับที่เขาย้ายมาจากแปลงดินนะครับ นะครับ ก็ทำแปลงพริกในนาข้าวนะครับในนาข้าวจีนะครับผมก็ทำเป็นแปลงน้อยๆนะครับ เพื่ออย่างครับเพื่อป้องกันเวลาฝนตกมาครับฝนตกมาน้ำก็จะระบายตามห้องนี่นะครับเคยทำเป็นแปลงใหญ่ครับ แปลงใหญ่นี่น้ำท่วมขังบนหลังแปลงครับทำให้พริก โดนโดนน้ำนะครับโดนน้ำขัง ตายนะครับ เสียดายครับพริกตีตอนจะเก็บเกี่ยวได้นะครับทำให้พริกตายลงไปเลยนะครับ ก็ทำให้เสียดายครับผมก็หันมาทำเป็นแปลงน้อยๆจีนะครับน้ำจะระบายได้ตันครับพริกนี่เปิ่นชอบน้ำเรื่อยๆแต่บ่ชอบน้ำขังครับ ถ้าโดนน้ำขังโดนน้ำหนักๆนี่ตายทันทีเลยนะครับเหี่ยวตายเลยนะครับแปลงน้อยๆก็ แก้ปัญหาเรื่องน้ำขังได้ครับมันก็จะระบายลงด้านข้างนะครับผมเขาก็ระบายลงไปเรื่อยๆนะครับ นะครับสำหรับในการปลูกนะครับ ระหว่างต้นระหว่างแถว ก็มีบางคนถามว่า ปลูกระหว่างต้นระหว่างแถว ห่างกันกี่เซนติเมตรนะครับผมใจสูตรห้าสิบคูณห้าสิบครับ ระหว่างต้นระหว่างแถวนะครับห้าสิบคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับ หรือว่าเกิงเมตรนะครับเกิงเมตรคูณเกิงเมตรครับห้าสิบเซนติเมตรคูณห้าสิบเซนติเมตรนะครับนี่ครับ จากต้นนี้นะครับนี่ครับไปหาต้นนั่นก็ห้าสิบเซนติเมตรต้นนั่นไปหาต้นนั่นก็ห้าสิบเซนติเมตร ห้าสิบเซนติเมตรนะครับ คูณไปเลยครับเวลาเขาทำหลุมเคลียร์หลุมเคลียร์เฟียงนะครับเขาก็กะกะเอาครับ ทุกอย่างบ่ลงบ่ตายตัวแน่นอนครับเขาก็กะกะเอานะครับห้าสิบคูณห้าสิบ บางหลุมอาจจะห้าสิบปลายห้องบางหลุมอาจจะสี่สิบ ปลายห้องต่ำกว่าห้าสิบห้องครับบ่เป็นอย่างครับการทำการเกษตรครับบ่มีอย่างลิมิตตายตัวแน่นอนครับ พ่อแม่พี่น้องก็กะกะเอานะครับห้าสิบคูณห้าสิบนะครับ บ่มีอย่างตายตัวแน่นอนครับการทำการเกษตรประยุกต์ไป เรื่อยๆนะครับ นะครับ ประมาณสักสี่ห้าวันมาครับผมก็จะเร่งปุ๋ยแบบบางๆแล้วนะครับ สำหรับสูตรปุ๋ยนะครับสูตรปุ๋ย ที่เร่งข้างแรกเร่งแบบบางๆนะครับถ้าเร่งนักเปิ้นจะตายนะครับเพราะว่าเปิ้นกำลังจะเก้าอ่อนอยู่นะครับต้นพริกกำลังเก้าอ่อนอยู่ครับเขาเร่งแบบบางๆผมจะบอกสูตรปุ๋ย แล้วก็สูตรผสม ใจอัตราส่วนปุ๋ยเต่าใดกี่กิโลต่อน้ำกี่ลิตรแล้วเวลาเร่งเร่งจะได้นะครับ ผมจะเร่งปุ๋ยน้ำนะครับพ่อแม่พี่น้องครับเร่งปุ๋ยน้ำไปก่อนนะครับผมจะบอกสูตรให้พ่อแม่พี่น้องครับผมทำมาทุกปีครับได้ผลทุกปีเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ว่าจะมีสูตรปุ๋ยอย่างนะครับผมคลิปดีๆครับผมก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องจีนะครับผมทำของผมก่อนครับ ถ้ามันล้มเหลวผมบอกบอกพ่อแม่พี่น้องครับ ผมทำให้มันดี เอาผลที่ดีนะครับ มาฝากพ่อแม่พี่น้องครับ อย่างผมเพาะเมล็ด กล้าพันธุ์ผักต่างๆนะครับ ในถาดหลุมนี้ครับ ได้ผลดีครับ เวลามาลงแปลงจริงนะครับ ต้นเปิ่นบ่เหี่ยวบ่เฉาครับ ต่างกับจากแปลงดินครับ แปลงดินถามว่าดีก็ดีเหมือนกันครับ ประหยัดในการซื้อถาดหลุมนี่ครับ แล้วก็เวลาเรามาปลูกเราก็ต้องทำใจน้อยหนึ่งครับเปิ้นก็ จนก็จะปรับสภาพหกเจ็ดวันครับ ถ้าเป็นถาดหลุมนะครับเปิ้นบ่ปรับสภาพครับ ย้อนลงหลุมในแปลงจริงนี่นะครับเปิ้นก็จะเริ่มติดทันทีแล้วครับ นี่นี่ได้สามวันนะครับ ติดเขียวแล้วครับ เริ่มติดแล้วครับ เห็นสักสี่ห้าวันหก หกเจ็ดวันผมก็จะเริ่มเร่งปุ๋ยแบบบางๆนะครับพ่อแม่พี่น้องก็คอยติดตามคลิปของผมนะครับ ผมจะเร่งปุ๋ย ผมก็จะบอกสูตรปุ๋ยให้นะครับ สาระดีๆ ผมก็จะมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ผมทำของผมก่อนครับ ถ้าสำเร็จแล้วผมจะมาบอกพ่อแม่พี่น้องครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ประยุกต์เข้ากับแปลงของพ่อแม่พี่น้องนะครับ เพื่อ การพัฒนาการทำการเกษตรจะได้ดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เป็นห่วงพ่อแม่พี่น้องครับ ผมมีประสบการณ์ดีๆก็นำมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เป็นห่วง ทุกๆคนเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องบ้านใกล้บ้านไกลนะครับ คนใดที่อยู่ใกล้ครับ เข้ามาพอใน ในในแปลงของผมเลยก็ได้นะครับ แล้วการให้น้ำต่างๆนะครับ ในสวนพริกของผมนะครับ ก็มาเข้ามาพอได้เลยนะครับ บ้านก็น้อยตำบลหุกกล้วยอำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ นะครับ พ่อแม่พี่น้องครับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องจุสู้จุคนนะครับ ที่คอยติดตามคลิปของผมนะครับ จะได้ก็จะไปลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ต่อไปนะครับ สาระดีๆ จากช่องเด็ดชีเฮ็ดนะครับ ผมก็จะนำมาฝากพ่อแม่พี่น้องต่อๆไปครับเป็นขั้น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 ตอนไปนะครับ มีเวลาผมก็จะทำคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชมนะครับ เพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้ไปประยุกต์กับแปลงของพ่อแม่พี่น้องนะครับ ประยุกต์ปรับปรุงไปนะครับ ถ้าคนไหนปรับปรุงดีแล้วก็นำ นำมาเสนอครับให้พ่อแม่พี่น้องคนอื่นได้รับทราบครับ หรือว่าจะคอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับพ่อแม่พี่น้องครับนะครับขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องครับป้ากัดคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ